สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเพรสจาก Channel PLAIN PLAY ตอนนี้ก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า INTROVERT คน INTROVERT เป็นเกมอินดี้สั้นๆนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะมีความสยองขวัญเชิงจิตวิทยาอะไรหรือเปล่านะครับ น่าจะบอกเล่ามุมมองของคนที่เป็น introvert รูปแบบ gameplay และการนำเสนอจะออกมาในลักษณะไหน และเรื่องราวจะเกี่ยวข้องกับคน introvert อย่างไร ไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ เข้าสู่หน้าปฐมบทของเนื้อเรื่องกันแล้ว นี่มันก็เป็นเดือนแล้วนะ ตั้งแต่โจอี้ส่งจดหมายฉบับล่าสุดมาให้ฉัน หลังจากที่ฉันสูญเสียภรรยาของฉันไป เขาก็เหมือนจะเป็นเพื่อนคนเดียวที่คอยอยู่ข้างฉันมาตลอดจนถึงตอนนี้ เขาน่ะสัญญาว่าเขาจะไปเที่ยวพักผ่อน แล้วก็น่าจะใช้เวลาไม่นาน ฉันเชื่อว่าวันนี้น่ะน่าจะเป็นวันที่ดี ต้องเป็นวันนี้แน่ๆ ฉันจะได้เจอจดหมายของเขามาอยู่ในตู้จดหมายของฉัน หรือบางทีเขาอาจจะทำเซอร์ไพรส์ก็ได้ทำไมมันแปลกๆจังเลย บทสนทนา เฮ้ยไม่ใช่ ก็เรียกว่าบทพูดคนเดียวนะครับ เป็น monologue น่าจะพูดกับตัวเองหรือเปล่า ก็มีเหมือนจะ wake up เป็นปุ่มให้เรากดตื่นนอนเหรอ ยังไงนะครับเนี่ย เริ่มเกมหรือเปล่า wake up กดไปหนึ่งที มีขึ้นมาเป็นคำถาม นี่ฉันจำเป็นต้องตื่นอีกอย่างนั้นเหรอ ใช่ เพราะว่าโจอี้นะต้องการฉันกับไม่แน่ใจ ถ้าเกิดเราตอบไม่แน่ใจ มันจะได้ตื่นไหมวะเนี่ย ถ้าเกิดว่าตอบใช่ โจอี้ต้องการฉัน อ่ะฮะ กดไปสิ เอา เอาละครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาโผล่อยู่ในห้องซึ่งมีเสียงพัดลมเพดานผึบผับผึบผับ แล้วก็มี เออ ตอนนี้ก็อยู่ดีๆก็ลิ้นเริ่มพันกันนะฮะ มีทีวีอยู่ในห้อง ทีวีแบบสี่ต่อสามนะครับ น่าจะบ่งบอกได้ว่าเป็นยุคสมัยไหน ทีวีขาวดำปะเนี่ย ใช่ไหม <laughs> แต่ไม่มีหนวดกุ้งนะ เอาละฮะ ตอนนี้นี่คือมันเป็นห้องนอนหรือเปล่าวะเนี่ย มันทำไมมันไม่มีเตียง ถูกไหม อันนี้วิทยุเหรอ เปิดได้ปะ เหมือนจะเปิดได้ปะ เนี่ย อ๋อ กดตัว อี หรือเปล่า อ่ะ ฉันต้องไปเช็คที่กล่องจดหมายของฉันอีก กล่องจดหมายเหรอ แป๊บนึงนะ กล่องอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่กล่องจดหมาย แต่นี่ปิดได้ปะเนี่ย ปิดได้นะครับ วิทยุ ฟังก็คือ เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ เหมือนจะเป็นแค่คลื่นแทรก อ่ะ กล่องจดหมายเหรอ อ๋อ เดี๋ยว ใช่ปะเนี่ย อ๋อ หรือว่าจะเปิดประตู ออกไปข้างนอกเหรอ แป๊บหนึ่ง อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห อะไรวะปิดประตูเนี่ย อะไรวะเมื่อกี้เนี่ย ฮะ คืออะไร แป๊บหนึ่งนะ โอ้โห ใจหายแวบเลย อะไรวะเนี่ย เปิดมากูเจอเลยเหรอ คือห้องนอนเรา มันคือห้องนอนเหรอ มันไม่มีเตียงเนี่ยคุณผู้ชม เราเหมือนจะ เหมือนจะมีบันไดนะ แต่เมื่อกี้ที่ผมหันไปอ่ะ เฮ้ย มึงยังอยู่อีกเหรอ <laughs> มึงตัวอะไรเนี่ย โอ้โห ผมโดนหักคอปะเนี่ย ฮะ ผมโดนเนี่ยต้นเกมเลยเหรอฮะ ตายแล้ว แล้วเมื่อกี้คือมันเหมือนมันมันมีอักษรขึ้นมาเหรอแป๊บนึงนะ อุ้ยเดี๋ยวนะ do not do not อะไรวะ ดู ดู เด เดดู อะไรวะมัน มันคำว่าอะไรวะผมอ่านไม่ทันมันอ่านแบบมันเป็นลางๆด้วยสิคุณผู้ชม ฮะ เดดู do not อะไรวะ เดดู not อะไรวะผมไม่อ่านไม่ทันแต่เหมือนว่าพอเราเบือนหน้าหนีอะ วะเฮ้ยลุกผมเห็นคำว่าลุก เดี๋ยวเดี๋ยว คือ อย่ามองเหรอวะ ใช่ไหม เออผมว่าใช่แน่ๆเลยถูกปะ ถ้าเกิดว่าเรา โอ้โอ้โอ้ เราเราไม่มีตีนเราไม่มีขาเราไม่มีเท้านะครับอุ้ยอุ้ยลุกลุกคำว่าลุกคำว่าลุกคำว่าลุกจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นโอ้จะเออไม่หายไม่เนี่ยไม่หันไม่โดนโอ้โอ้โอ้ยลงไปไหนวะเนี่ย ก็คือลักษณะของ เนี่ยโถงทางเดินอุ้ยตกใจโอ้โห ทุกคนน่ะมองมาที่ฉันใช่หรือเปล่าอ้าว ใช่ กับฉันไม่คิดว่างั้นนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันชื่อเกมว่าอะไรนะ ชื่อเกมว่า INTROVERT ใช่ปะ INTROVERT INTROVERT เหรอวะ ไม่ใช่วะ เออฉันคิดว่าไม่น่าใช่ไหมวะ อ่ะ มันโอ้โห เนี่ยเห็นไหมมันไม่มองเนี่ยคุณดูดิ โอ้เจ้า เดี๋ยวนะผมจะหันไปดูว่าดวงตาของไอ้ไอ้ตัวดำๆเนี่ย มันมองมาที่เราไหม ต้องใช้เวลาอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าคือถ้าหันไปเนี่ยเราน่าจะเห็นเป็นเป็นตาขาวๆกลมๆไม่มีเนี่ย คุณดูเอา แล้วเหมือนมองได้แล้วเหรอเฮ้ย โอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเคโอเค ดูดูลักษณะนะครับทางเดิน อะไรวะเนี่ยเปิดได้ปะเนี่ย เปิด ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับผม introvert ครับมาหาเพื่อน สวัสดีครับผมเป็นเป็น introvert ครับอยากได้เพื่อนอยากได้เพื่อนเยอะแยะเลยอยากได้เพื่อนที่ชอบเฮฮาปาร์ตี้ อ่าคุณคิดคุณคิดว่า introvert เป็นอย่างนี้ป่ะ อ่าให้ให้คุณผู้ชมไปลองหาคำตอบดูนะครับ โอ้โยอะไรวะเนี่ย ชิบหายเอ้ย มันมีอีกตัวเหรอ หรือตัวเดียวกันวะ ฮะ โอ้โย เนี่ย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 ตาขาวขาว ตาขาวขาวเหมือนตาตุ๊กตา แล้วผมต้องมองลงอย่างนี้เหรอ โอ้ยเดี๋ยวนะ มันยืนเฝ้าประตูอ่ะโอ้ตายแล้วแล้ว mailbox อ่ะ mailbox ผมต้องไปดูอยู่ไหนวะเนี่ย เพื่อน โอ้ยไม่ได้ไม่ได้มองโอ้ยเดี๋ยวทำไมมันเยอะจังเลยอะ เฮ้ย มึงตัวอะไรเดี๋ยวมึงเยอะจังเลย แล้วกูจะรู้เหรอ mailbox กูอยู่ไหนเนี่ย กูหันหลังได้ปะ โอ้ตายแล้วคุณผู้ชม โอ้โอ้โอ้ยโอ้โอ้ขอโทษครับผมผมขอโทษผมขอโทษผม ผมมาหา mailbox โอ้โอ้โย เฮ้ย มึงจะเจอ กล่อง เจออ๋อนี่หรือเปล่าวะ ใช่ไหม เออกดได้ปะสักอัน เออไม่ไม่ได้เว้ยเฮ้ยเหมือนจะได้วะ ยังไง ดูที่ อ้าว สรุปใช่ของเราปะเนี่ย ฮะ โอ้ยยังยังยังอยู่อีกเหรอแล้วเราทำไงเราเดินเดินเดินไปไหนวะโอ้ยอ๋อมันมาหยิบจดหมายเหรอ แล้วน่าจะกลับขึ้นห้องเราหรือเปล่าโอ้ยมึงมึงเป็นตัวอะไรเนี่ยมึงมาจากไหนเนี่ย ฮะโอ้ย แล้วทำไมเราต้องห้ามมองวะไม่เข้าใจเลยนะครับ ทำไมเราต้องห้ามมองไอ้ตัวพวกนี้ เดี๋ยวนะ มีปะเนี่ยมึงมีไหมชั้นเนี้ยโอ้ยตัวเดิมมีปะ ไม่มีนะ เออเอาติดอะไรเนี่ย โอ้โหเหมือนจะเหมือนจะติดบั๊กนะครับ ยังไงนะ สวัสดีครับ หาเพื่อน หาเพื่อนครับผม อยากได้เพื่อนครับอยากได้เพื่อนเยอะๆเลยส่วนตัวเป็นคน introvert ชอบปาร์ตี้ด้วย เออโอ้ยชิบหาย มึงยังอยู่อีกเหรอซวยแล้วคุณผู้ชม ถอย อันนี้ เอ้ยเจ้าฮะฮะ ห้องห้องผมอยู่ไหนอะ ห้องไอ้เจ้า บันไดว่าได้ชิบหายแล้วอันนี้ช่องห้องผมปะ โอเค โอเคปิดประตูโอ้ย เสียงอะไรวะ อ๋อเสียงพัดลม <laughs> เปิดวิทยุ ก็ยังฟังไม่ได้นะครับยังไง เหมือนจะ ครั้งนี้น่ะกล่องจดหมายก็ไม่มีอะไรอีกแล้วอ้าว คือ ข้างนอกนะอากาศเป็นยังไงนะ ก็ค่อนข้างดีกับไม่รู้ เรา เราไม่รู้ว่ะถูกไหม เหมือนว่าเราไม่มี information หรือว่าข้อมูลอะไรใดๆเลยนะครับตอนนี้ ไม่รู้โอเค ตอบถูกตอบผิดมีมีอะไรปะเนี่ย มีแบบทางทางลงทางเลือกเลือกฉากจบมีปะ ไม่มีไหม โอเค อ้าวแล้วเราทำอะไรต่อ เปิดทีวีเอ้ยเปิดวิทยุ ก็ไม่มีอะไรนะ แล้วมันจะมีเสียงขอความช่วยเหลือผมฟังจนจบมันไม่มีอะไรคุณผู้ชมเนี่ยมันจะเป็นเสียงอย่างนี้ใช่ปะ เหมือนเป็นเสียงขึ้นแทรกแล้วก็ แล้วก็ดับหายไปเลยนะครับไม่มีอะไร แล้วเราทำอะไรต่อครับเนี่ย คือ งง ไม่แน่ใจนะฮะ หรือว่าเราต้องออกไป ไปข้างนอกอีกเหรอ มีอีกวะเนี่ย ฮะ สวัสดีครับ ไม่มีนะอะไรวะเนี่ยป้ายขาย ขายทำไมอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หาเพื่อนเพิ่มครับ ส่วนตัวเป็นคน introvert ชอบเที่ยวชอบเอ่อไปเฮฮาปาร์ตี้เข้าสังสรรค์นะฮะ อยากได้เพื่อนเพิ่มเยอะๆ ถ้าเป็น introvert เหมือนกันก็น่าจะดี มีปะเนี่ย มีไม่มีดวงตา ตุ๊กตา มีหรือเปล่าวะ อ๋อ เดี๋ยวนะ เกมชื่ออะไรนะ introvert ถูกปะสวัสดีครับ หาเพื่อนเพิ่ม <laughs> เลิกเลย โอ้ยชิบหาย <laughs> มาอยู่เลยตรงนี้วะเนี่ย ฮะ ผมพอเข้าใจอะไรขึ้นแล้ววะคุณผู้ชม มันเขาพยายามจะสื่อว่าที่เราไม่กล้ามองไอ้พวกนี้เนี่ย จริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่ตัวสัตว์ประหลาดหรืออะไรก็ได้นะ มันน่าจะเป็น น่าจะเป็นคนปกติ แต่ว่าเราเราเลี่ยงอะเลี่ยงการเนี่ยมองหน้าพบปะเอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห บันไดมีช่องนะครับตรงนี้ ไม่ <laughs> ค่อยปลอดภัย ชิป โอ้โห มึงดักแบบหน้าหลังกูเลยเหรอ ฮะ ผมว่าไม่น่า ไม่น่าใช่สัตว์ประหลาด ผมว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นคนเว้ย โอ้ย ชิป ชิปหายแล้ว แต่ว่าผมมองนานๆมันจะมีอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่า โอเค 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 มา มา ไปไหนต่อวะเนี่ย โอ้ย ชั้น ชั้น ชั้นล่างแล้ว ชั้นล่างแล้ว โอเค มา เจอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตู้จดหมายอ่าฮะ หยิบมา ไม่มีอะไรเนี่ย แล้วผมต้องเดินกลับขึ้นไป ถูกไหม มา เดิน เดินขึ้นไป โอ้ชิปกูจะเดินไปชนไอ้ใครหรือเปล่าวะเนี่ย มันเนี่ยเขาพยายามจะสื่อว่าเนี่ยคือเป็นอาการเป็นพฤติกรรมของคน introvert นะครับ ก็คือจริงๆแล้วคน introvert เนี่ย คือว่ากันว่าไงนะ เป็นคนที่อาจจะโลกส่วนตัวแล้วก็ชอบความสงบนะครับ คือชอบอยู่กับตัวเองอาจจะชิบหาย มันอยู่ทางไหนวะเนี่ย อาจจะแบบก็ส่วนมากก็จะเป็นคน introvert นะครับ ก็จะแบบไม่ได้ชอบการเข้าสังคมแบบกลุ่มใหญ่ๆ อาจจะมีกลุ่มเพื่อนเฉพาะเป็นของตัวเอง แล้วก็อาจจะแบบไม่ได้แบบว่า feel ว่าไปไปเฮฮาสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรทำนองนี้นะครับ ก็จะมีเพื่อนที่ตัวเองสนิทรักรักพื้นที่เขาเรียกว่าพื้นที่ส่วนตัว หรือว่าที่ที่ยังไงอ่ะผมจะอธิบายยังไงดี ก็คือเขาจะมีแวดวงของคนที่เขาไว้ใจอยู่แล้วนะครับสำหรับ introvert จะไม่จะไม่ใช่แบบเป็น feel ว่าเฮ้ยเดินไปเจอเจอคนแปลกหน้าทักทายอะไรทำนองเนี้ยไม่ใช่นะครับ นี่ไม่ใช่ introvert แต่อันนี้ อันนี้ห้องโอเคถึงห้องแล้วมา ปิด ยังไงต่อโอ้ยโหยไอเสียงพัดลมนี่ก็ ยังไงนะ มันมีจดหมายขยะเต็มไปหมดเลย ฉันน่าจะไม่สนใจดีกว่า ก็เหมือนกับว่าเรารอไอ้เนี่ย รอจดหมายจากใครนะโจอี้เหรอ ใช่ปะ ห้องของฉันทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยใช่ไหม ใช่กับฉันอยากออกไปข้างนอก นี่ไงคุณผู้ชม แต่สำหรับ introvert นะ การอยู่ในห้องมันไม่ได้หมายความว่า introvert ต้องอยู่ในห้องตลอดนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น introvert จะมีพื้นที่ที่ตัวเองไปแล้วรู้สึกว่าเราสามารถเป็นตัวของตัวเองหรือว่าเป็นเป็นยังไงอะทำให้เราได้รู้สึกพักผ่อนไม่เหนื่อย ก็คือเราสามารถอยู่ในโลกส่วนตัวในที่ที่เราอยากจะอยู่ อย่างเช่นอะถ้าเกิดว่าเป็น introvert introvert จะไม่ได้ไม่ได้ชอบการเข้าสังคม หรือว่าที่ที่มีการเฮฮาปาร์ตี้นะครับ อาจจะชอบเป็นห้องสมุดอ่าเป็นร้านกาแฟเงียบๆ เปิดเพลงแบบสบายๆอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่สถานที่ที่แบบเฮฮาสังสรรค์ก็อาจจะแบบไม่ได้อยากไปนะครับ หรือถ้าเลือกจะไปคอนเสิร์ต ถามว่า introvert ไปคอนเสิร์ตกันไหม ผมว่าไปนะ แต่ว่าอาจจะไปคนเดียว อาจจะไม่ได้แบบว่าไปกับเพื่อนหลายคน เพราะว่า <laughs> ยังไง ฉันอยากไปคนเดียวนะครับ นี่คือ introvert อ่ะแต่ผมรู้สึกว่าไอ้ที่ปรากฏอยู่ในเกมเนี่ย ที่ตัวละครของเราน่าจะประสบพบเจออยู่ ผมว่ามันไม่ใช่ introvert น่าจะเป็นอาการ น่าจะเป็นอาการทางจิตชนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ซึ่งเนี่ยมันมีคำว่าฉันอยากออกไปข้างนอก แต่ว่าในเกมก็คือมันมันเหมือนกับว่าเราออกไปแล้วเราไม่กล้าสู้หน้าคน introvert ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่กล้าสู้หน้าคนนะครับ คุณอาจจะแค่รู้สึกว่าฉันไม่อยากทำอ่ะ แต่ว่าถ้าให้ฉันทำฉันทำได้นะ เอออะไรทำนองนี้ มันจะต้องใช้พลังนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เป็น introvert น่าจะตอบว่าใช่หรือเปล่า มา ถูกไหม อะไรยังไงต่อครับเนี่ย น่าจะเปิดวิทยุฟังอีกได้ปะเราจะมีสาระอะไรจากวิทยุไหมในเกมนี้ ผมว่าไม่มีนะครับ น่าจะต้องลงไปเช็คจดหมายอีก เหมือนเรารอจดหมายจากเอ่อเพื่อนเราที่ชื่อโจอี้ โจอี้ป่ะวะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วเนี่ย โจอี้หรือโซอี้วะ แต่ห้องข้างๆนี่คือ เหมือนไม่มีคนอยู่นะครับ แล้วก็เขียนว่าประกาศขายนะฮะสำหรับห้องนี้ มา น่าจะต้องไปเช็ค โอ้ชิบหาย <laughs> ก็ยังตกใจไม่หายนะครับ เรานี่ก็จะกลายไปเป็นคนกลัวอะไรแบบนี้แบบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฉันรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติไป เอ่อ ผิดปกติเหรอ อะไรวะ ไม่แน่ใจผมไม่รู้อ่ะ แล้วใช่กับไม่ใช่ ใช่ก็ได้วะอะโอ้ยไม่เอาโอ้ผิดปกติจริง เหมือนจะคนเยอะ โอ้โอ้โอ้ยอุ้ยชิปชิปเยอะมาก โอ้โอ้ยตายละ มันจะเกิดอะไรขึ้นวะถ้าเกิดว่าผมมองนานๆ ผมว่าน่าจะ game over หรือเปล่า แล้วผมต้องเล่นใหม่ไหมเนี่ย โอ้ตายแล้วผมไปไหนเนี่ยอาเตอเจอตู้จดหมาย เปิดดู มีอะไรหรือเปล่าวันนี้ ไม่ไม่แน่ใจ เราหยิบแล้วเราเราขึ้นห้องนะครับ เราจะไม่สบตา ไม่เสวนาใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเราผมว่ามันไม่ใช่อาการ introvert มันจริงๆคนมันก็จะมีส่วนที่ตรงกันนะครับ โอ้โอ้ตายตายตายเจอ ซวยนะครับ ผมบอกเลย อะไรว่าเมื่อกี้มันบอกว่ามีไม่มีจดหมายของโซอี้นะครับ มีแต่จดหมายขยะ ผมก็ตกใจนึกว่ามัน game over นะฮะ มีเสียงที่ดังมาจากถนนข้างนอกนั่น มันเสียงดังมากเลย เหมือนน่าจะรำคาญหรือเปล่า ใช่กับฉันอยากออกไปข้างนอก ผมว่าน่าจะตอบใช่ โอเค เรากลับมาอยู่ที่ห้องห้องเดิม ไม่มีจดหมายจากโซอี้นะครับ เพื่อนเราน่าจะชื่อโซอี้หรือโจอี้วะผม <laughs> ผมก็อ่านไม่ทันนะ เออ มัวแต่พูด ยังไง วิทยุ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับ ไปเช็คกุญแจ ไม่ใช่กุญแจเดจดหมาย ตู้จดหมาย เปิดค้างไว้แบบนี้นะฮะ เวลาเราเดินขึ้นมาเราจะได้เจอว่านี่คือห้องเรา โอ้มีอีกแล้ว ถอยหลังลงบันไดนะครับ ถอย เฮ้ย ขาย ขายได้หรือยังวะเนี่ย ชิป เจอ โอ้ ไปไป โอ้ย มี มีเยอะแยะ เอ้ย เหมือน เหมือน เหมือนไอ้ใบประกาศขายจะชิป โอ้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 อะไรวะเนี่ย แล้วผมไปไง ถอยแบบนี้ เฮ้ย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  มันจะแบบไม่ ไม่มองเนี่ย ไม่มองแล้วเนี่ย มันจะเจอเจออะไรวะ กู กูไม่ได้มอง โอ้ย มองอะไรแล้ว กูจะจุ่มกำแพงอยู่แล้วเนี่ย ฮะ เจอตู้ หยิบ อ่าฮะ โอ้ย ขึ้นห้อง โอ้ลำบากกูอีกแล้วเนี่ย ขึ้นห้อง วิ่งได้ไหมเกมนี้วิ่งไม่ได้ เฮ้ย แต่เดินเป็นปู เดินเป็นปูแล้วปลอดภัย โอ้ย เหมือนจะมีประกาศขายเยอะแยะนะครับ สี่ใบด้วยกัน โอเค ขายบ้านเหรอ อย่า อย่าขาย อย่าฮ่าฮ่าอย่านะ อย่านะ อย่า game over นะ บอกเลย ถึงยังวะเนี่ย ถึงแล้ว นี่ไง ห้องเรา โอ้ย ยังไงเพื่อน เจอจดหมายโจอี้โซอี้หรือเปล่า ไม่มีนะครับ วันนี้นะเป็นวันที่แย่จริงเลย bad day พวกเขาทุกคนน่ะ มองมาที่ฉันใช่ไหม โอ้ ใช่กับไม่คิดว่างั้นนะ คือมันไม่มีใครมาสนใจเรื่องของเราขนาดนั้นหรอกครับ ผมหมายถึงคนที่มันไม่ได้รู้จักกันน่ะ เออ แต่ว่าในเกมเนี้ยผมว่ามัน มันไม่ใช่แล้วอ่ะ มันไม่น่าใช่อาการของคน introvert นะครับ น่าจะเป็นอาการทางจิตอย่างที่ผมบอก อาจจะเป็นก็เรียกว่าไม่แน่ใจว่าเรียกว่าโรคแบบกลัวสังคมหรืออะไรทำนองนี้ อาจจะเป็นเอ่อฮิคิโคโมริเหรอผมก็ไม่แน่ใจว่าชื่อมันมีชื่อโรคของมันหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน หรืออาจจะเป็นคนละโรคกันก็ได้นะครับ อาจจะแต่ตอนนี้ตอบตอบ yes ไปก่อน มา เรามาอยู่ใน ห้องของเราเช่นเดิมนะครับ เปิด เหมือนเดิม ไม่มีอะไร แต่ว่าในปฐมบทเกมเป็นบทนำที่เขาให้เราอ่านน่ะ เหมือนเราจะสูญเสียภรรยาหรือเปล่าวะ หรือว่าเราอาจจะเป็น น่าจะมีอาการซึมเศร้านะครับ แล้วก็ความเครียดด้วย นี่ก็ไม่น่าจะมีคนอยู่เช่นเดิม ผมรู้สึกไม่ค่อยดีหรอกคุณผู้ชม โอ้ย บรรยากาศในเกมมันแบบ เขาเรียกว่าไงนะ โอ้ย กูเจออีกแล้วเหรอ โอ้ย เยอะกันจังเลย ฮะ ทำไมพวกเขาถึงออกไปจากที่นี่กันนะ ฮะ ใครออกไปจากที่นี่ พวกเขา พวกไหน อ๋อ ไอ้ที่ประกาศขายกันน่ะเหรอ ประกาศขายบ้านขายห้องนะครับ เหมือนว่า เออว่ะ เหมือนจะมีคนย้ายออกเหรอ ฉันอยากอยู่คนเดียวกับฉันไม่รู้ ฉันอยากอยู่คนเดียวว่ะ ผมว่าใช่แน่ๆเลย โอ้โอ๊ย ถึงหรือยังวะเนี่ย ถึงหรือยัง ถึงแล้ว ตู้กุญแจ เอ้ย ตู้จดหมาย <laughs> ทำไมเป็นอะไรกับคำว่ากุญแจวะเนี่ย ฮะ หยิบมา เจอไหมจดหมายอะ ไม่เจอนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนเรา อุ๊ย เพื่อนเราไปเที่ยวที่ไหน น่าจะส่งจดหมายมา เออเออชิป ชิป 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 มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ในบันไดหรือเปล่า ฮะ มัน โอ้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 สวยสวยสวย ผมบอกเลย รีบขึ้น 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 ขึ้นห้อง ขึ้นห้อง มา ยังไง โอ้ย เจอ เจอ โทษครับ โทษครับ ผม ผม โอ้ย ผมไม่ได้ตั้งใจครับผม เฮ้ย ตกใจ เจอห้อง มา ปิดไป ยังไงเพื่อน วันนี้ โจอี้ ตายไปแล้ว เพื่อนชื่อโจอี้นะครับ ไม่ใช่โซอี้ จำผิดครับ ขออภัย แล้วไงอะ แสดงว่าเฉลยแล้วดิ ใช่ป่ะ แล้วก็คือที่เรารอจดหมายเพื่อนก็คือ มันก็เหมือนเรารู้อยู่แล้วอะว่าเพื่อนเราไม่อยู่ แต่ว่าเรารอจดหมายเพื่อน เราไม่ได้เป็น introvert เว้ย เฮ้ย เดี๋ยวอะไรเนี่ย ฉันต้องไปเอาพัสดุของฉัน โอ้เนี่ย เราไม่ได้เป็น introvert คุณผู้ชม เราน่าจะเครียดนะครับ น่าจะมีอาการซึมเศร้าด้วยผมว่านะ เห็นบอกว่าเสียอะไรนะภรรยา เฮ้ยเดี๋ยวนะ เพื่อนชื่อโจอี้หรือโซอี้หรือยังไงวะผมก็ลืมเว้ย ผมขออภัยด้วยคุณผู้ชม โซอี้ โจอี้ ถ้าเกิดโจอี้ไม่ใช่ชื่อเพื่อนเราล่ะ นี่ไงคุณผู้ชม มันขายเนี่ยประกาศขายกันเต็มไปหมดเลย สวัสดีครับ ไม่น่ามีคนอยู่เนาะ โอ้ย ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนเพื่อนชื่อโจอี้หรือเปล่าวะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่ได้ชื่อโจอี้ โจอี้จะเป็น เอ่อ ชื่อของ มันไม่มีใครอยู่เลยเว้ยเนี่ย มันออกไปหมดเลยเหรอ แสดงว่าไอ้ตัวดำๆแต่เอ้ย เดี๋ยวนะ ฉันอยู่คนเดียวแล้วตอนนี้ ตอบได้แค่ฉันอยู่คนเดียว เหมือนจะมีกล่องตู้จดหมายตรงนี้ด้วยว่ะคุณผู้ชม ก็คือเราเราก้มหน้าก้มตาเดินมาตลอดนะครับ เราไม่เคยรู้เลยว่ากล่องจดหมายอยู่ทางไหน ดีนะผมไม่มาเช็คทางนี้ก่อนเนี่ย เออ น่าจะโดนมองนะฮะ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย มันจะเป็นอ๋อพัสดุเหรอ ไปไม่ได้ น่าจะไปเช็คที่ตู้ของเรา อันนี้เราออกข้างนอกได้ปะ ออกไม่ได้เว้ย ตู้เราเช็คมา หยิบพัสดุนะครับ สั่งอะไรมาวะเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเพื่อนเราไม่ได้ชื่อโจอี้ คือผมจำจำชื่อผิดนะครับ ขออภัย น่าจะน่าจะเป็นชื่อของแฟนเราไหม ไม่แน่ใจ แต่ว่าเราบอกว่าเราเสียภรรยาใช่ปะตั้งแต่ต้นเกมเลยคุณผู้ชม แล้วก็น่าจะมี น่าจะอยู่แค่กับเพื่อนนะครับ แล้วเพราะถ้าเกิดว่าเพื่อนเราไม่อยู่ก็น่าจะหมายความว่าตัวละครเราตอนนี้น่าจะรู้สึกโดดเดี่ยวนะครับ เหมือนจะไม่มีที่พึ่งแล้วก็เครียดแล้วก็ คือยังไงอะคนที่เขารู้สึกไว้ใจที่สุดก็ไม่อยู่กันหมดแล้วอะน่าจะเป็นทำนองนี้นะครับ คนที่สบายใจจะอยู่ด้วยอะโอ้ย มาดูสิ เอาอะไรมา ตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวแล้ว ฉันน่ะโดดเดี่ยวแล้ว เปิดกล่องพัสดุเหรอ ไม่ต้องห่วงนะโจอี้ ฉันจะไม่เป็นไร โอ้ย สักแห่งหนหนึ่ง โอ้ย แล้วเรื่องราวก็จบลงตรงนี้ เกมโดย Serious Daniel โอ้ my god อะไรกันครับเนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ INTROVERT ก็ถือว่าเป็นเกมที่มีเรื่องราวสั้นๆนะครับ แต่ว่าเนื้อหาค่อนข้างหนักหน่วงมากๆเลย ชื่อเกมที่ชื่อว่า INTROVERT นะครับ แต่ผมต้องขอบอกก่อนเลยว่านี่ไม่ใช่อาการของคนที่เป็น INTROVERT นะครับ เหมือนที่ผมได้พูดไปบ้างแล้วในตอนที่ระหว่างเล่นเกมนะครับ คือ INTROVERT นี่เขาจะเป็นก็จะเป็นบุคลิกชนิดหนึ่งของคนนะครับ ก็คือก็จะเป็นบุคลิกที่อาจจะมีโลกส่วนตัว แล้วก็ชอบอยู่เงียบๆชอบอยู่กับความคิดของตัวเองนะครับ อาจจะไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครชอบอาอยู่ในห้องตัวเอง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่อยู่ในห้องทุกคนจะเป็น introvert นะครับ บางคนก็อาจจะมีอาการที่ไม่ปกตินะครับ ซึ่งเราอาจจะไปเหมารวมไม่ได้ว่าคนทุกคนที่อยู่ในห้องเขาอาจจะเป็น introvert หรือเปล่า บางครั้งคุณก็ต้องอาจจะต้องสังเกตอาการอื่นร่วมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเขายังใช้ชีวิตปกติ ใช้ชีวิตแบบมีก็ยังมีมีสีสันในชีวิตอยู่บ้างนะครับ แบบยังทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ แต่ว่าเป็น introvert นะ introvert เขาก็จะมีสิ่งที่ตัวเองชอบแบบทำนู่นทำนี่ฟังเพลงทำอะไรก็ตามนะครับเหมือนคนทั่วไปเลยนะครับ เพียงแค่เขาอาจจะไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใคร แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยคนที่มีอาการที่เป็นอาจจะเป็นอาการทางจิตนะครับ มีการเก็บตัว ก็ไม่พบปะสังคมไม่ไม่เจอไม่คุยไม่อะไรกับใครเลยนะครับซึ่ง introvert ไม่เป็นแบบนั้น introvert สามารถพูดคุยกับคนได้เป็นแบบเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องทั่วไปเข้าสังคมได้นะครับแต่เขาเลือกจะไม่เข้าเอง ซึ่งจะแตกต่างจากคนที่มีอาการซึมเศร้า หรือว่าอาจจะมีอาการทางจิตมีความเครียดมีเป็นคนโรคเก็บตัวหรือว่ากลัวสังคมเนี่ยก็จะทำอะไรแบบนี้แทบจะไม่ได้เลยนะครับซึ่งผมว่าในตัวละครในเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตซะมากกว่าไม่ใช่คน introvert นะครับก็พูดเอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะยาวจนเกินไปก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Introvert แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนที่เป็น introvert เลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมด้วยนะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับผมฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์พูดคุยติชมเป็นกำลังใจให้กันก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ